สวัสดี
สวัสดี THHeadline
พวกเรา
นักแสดงจากเรื่อง
รักสาบสูญ
รักสาบสูญ ผมอู๋กิตติภณ รับบทเป็นขุนเขาครับ
ผมองศาธีธัชรับบทเป็นศิวัตรครับ ผมหมาล่าทั่งเข้าป่าเนี่ยมันน่าจะเหนื่อย เราน่าจะใช้พลังเยอะพอสมควรในการเอาตัวรอดในนั้น เพราะฉะนั้นขอเลือกอะไรที่ชอบกินดีกว่าฮะ ก็ต้องดูว่าเรากับหมาล่าใครแซ่บกว่าล่ะ
สั่งเตียงครับ
เฮ้ยน่าสนใจว่ะ
ก็เราอยู่ในป่า
เตียงมีล้อไง
ก็วางไว้อย่างนั้นเลยครับ เราก็เป็นถือว่าเป็นบ้านเราครับ ก็เรื่องรักสาบสูญตามชื่อเรื่องเลยครับ รักที่สาบสูญไปแล้วจะกลับขึ้นมาเกิดในปัจจุบันอีกรอบหนึ่งครับ
ปัจจุบัน มันก็มีเรื่องของการตามหาเมืองที่หายสาบสูญแบบที่พี่เอบอกก็คือเมืองตามพอลิง ซึ่งมีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ เหตุผลที่ว่าตามหาทำไม แล้วก็แรงจูงใจเหตุการณ์หรือว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องไปรอติดตามในซีรีส์ว่าทำไมเราถึงต้องตามหาเมือง
คือไม่ได้รู้สึกว่าอยากที่จะเอาชนะใจเขาเลย รู้สึกว่าเราเหมือนบังคับเขายังไงก็ไม่รู้คือเหมือนเราเป็นคนแบบแน่วแน่เป็นคนแข็งๆไม่ค่อยเอาอกเอาใจใคร คือทำอะไรมันจะดูเหมือนแบบเราจะเอาแบบนี้
ใช่
คุณต้องทำแบบนี้ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นบังคับมากกว่า
ส่วนตัวนะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันคือการบังคับ เรารู้สึกว่าแต่ละคนนะมันมีการ approach แต่ละคนคนละแบบอยู่แล้วแค่เพียงแต่เราก็รู้ว่าเขาเป็นคนอย่างเงี้ยเขาเป็นคนแข็งๆอ่ะเป็นคนกระด้างกระด้างนะครับแบบอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดก็พูด หรือถ้ารู้สึกเป็นห่วงอยากดูแลอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เข้ามาในมูที่เป็นห่วงนะก็มาแบบ เอาน้ำไปดื่มกินพูดว่าเขาเป็นห่วงมันก็ดูออกอยู่ใช่ออกทางความเราไม่เก่งอ่ะอาจจะไม่เก่งใช่
แยกยากมากเลยอ่ะ มันดุเดือดทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่
คือมันเยอะทุก
เยอะทุกอย่าง
เรื่องนี้คือเยอะทุกอย่างใช่ครับ ครบเลยครับเรื่องนี้ โอ้โห
โชว์ใช่ไหม
โชว์แล้วเขินเลยทีนี้
พลังไฟครับ
ของอูเป็นพลังลมครับ ใช่
ลมมาเนี่ยอาเสกฟ้าเสกฝนได้
ต้องไปดูข้างในครับ ต้องไปดูข้างใน คือหวานร้อยก็มีคือหวานน้อยก็มีหวานร้อยก็มี
หวานน้อยหวานร้อยก็ถ้าพี่สุก็มีร้อยก็เกินนะครับ
ทะลุ
หรือเปล่ามันต้อง
ตัดขาตัดขาตัดขา
หวานตัดขาใช่หวานน้ำหนักลดโหขมไปปิดลบอะพี่คิดถึงความรู้สึกดีรอดูดีกว่าเป็นไง
ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องรักสาบสูญด้วยนะครับ
ก็รับรองครับว่าทุกคนที่ดูเนี่ยชอบแน่นอน พวกเราทุกคนตั้งใจกันสร้างงานชิ้นนี้มากๆนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยอินไปกับทุกเรื่องราวทุกๆรสที่ซีรีส์เรื่องนี้เสิร์ฟให้กับทุกคนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
บ๊ายบาย